จุดนี้คือสะพานพระราม 8นะครับ รถกำลังวิ่งลงจากสะพานพระราม 8นะครับ พอลงจากพระราม 8 ก็มาถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์ ตรงนี้คือแยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ก็เดินตามถนนประชาธิปไตย ผ่านวัดตรีทศเทพมุ่งหน้าไปสะพานวันชาตินะครับ ตรงนี้คือสะพานวันชาตินะครับ จะมีคลองมาจากผ่านฟ้านะครับ หรือวัดภูเขาทองนะครับ แยกตรงนี้ถ้าตรงไปก็จะออกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบางลำพู เลี้ยวซ้ายก็ออกไปผ่านฟ้าถนนราชดำเนินนะครับ รถเมล์สาย 12 เลี้ยวซ้ายออกไปถนนราชดำเนินครับ